เออ
ต้องมีตัก
มีไซส์ครับ อันนี้บ่แม่นปลาขาวครับ
ต้องมีตัก ต้องมีตัก
แม่นบ่
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเอาบรรยากาศครับ มาตกเบ็ดครับผม มาลุ้นกันเบิ่งครับ ว่าสิมีไอ้ใหญ่บ่ครับมื้อนี้ หนองที่ได้ปลาบึกนะครับ ปลาบึกติดมองครับผม มากับทีมงานครับ บ่าวหยก บ่าวเปรี้ยวครับผม มาลุ้นกันเบิ่งพี่น้อง สิมีไอ้ใหญ่บ่ครับมื้อนี้
มันไปทำงาน
ปลาขาวพี่น้อง มาเก็บปลาขาวนำกันครับ ปลาใหญ่บ่กินครับมื้อนี้ โอ้ สองคันซ้อนเลย
ครับ สองเลย
บ่าวเปรี้ยว
บ่าวขุนมีแต่ตะกร้อ
มาลุ้นปลาใหญ่ครับ แต่ว่าปลาใหญ่บ่เข้าเลยมื้อนี้ เป็นปลาน้อยครับ ปลาน้อยก็เก็บครับ นับแต้มเหมือนกันครับผม
โอ้ เพิ่นว่าจั่งซี้เด้ นี่ดิ ทำงานแล้วเว้ย ค่ำมา
แล่นบ่ แล่นบ่ ปลาใหญ่คือบ่เข้ากินแหน่
เดี๋ยวอ้อยไปอีกเนี่ยเปรี้ยว
อ้อย อ้อยเขาอย่างไร
ปลาขาวอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย ลุ้นปลาใหญ่บ่เข้าเลยครับ
มันนี่ใหญ่นะ มันสำคัญ
ปลาขาวอีกแล้วครับพี่น้อง นับแต้มอีกแล้วครับ น้อยๆ ก็เอาพี่น้อง ตื่มกันครับ สะสมไปเรื่อย ปลาขาวอีกเหมือนเดิม
เอาอยู่เว้ย คันดำ
ห้วย คันคือกองของน้องแท้บ่นั่นนี่ กองขึ้น อันนั้นบ่ฮึ คองบ่
ออกบาด
มันยังล่ะบัดนี้
คือยังออกบัดนี้เนาะ
ลุ้นกันหน่อยพี่น้อง ขึ้นน้ำแล้วครับว่าหั่นนี่
โซ่ตัวปลา
ลุ้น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  เอ้า ปลายังน้อยเนาะ
ตะเพียน เปรี้ยว เออ
ต้องมีตัก
มีไซส์ครับ อันนี้บ่แม่นปลาขาวครับ
ต้องมีตัก ต้องมีตัก
แม่นบ่
ตะเพียน ตะเพียน
ปลาสูดมากินปลาขาว
ปลาสูด เอ้า ใหญ่ขึ้นก็ปลาขาวหน่อยหนึ่งครับ สูด
ปลาขาวก็หลุด
สูดเก่า <laughs> พี่น้อง สูดเก่า ก็ยังใกล้กว่าปลาขาวอยู่ครับ ปลาขาวก็หลุดออกเลยบ่
หลุดออกสิ
หลุดออก
ไปแล้ว
ไปแล้ว แล้วมันกินอยู่ซะบัดนี้
ปลาสูดมากินปลาขาวอยู่ในอันเบ็ดครับ ปลาขาวเพิ่นหลุดออกซ้ำ ได้แต่ปลาสูด
โอ้ กำลังสวยเลยปลาสูด
ได้บ่ เกี่ยวปลาขาว
เอ้า นี่ดิปลาขาวยังนอนอีกแล้วอยู่
ยังอยู่อยู่บ่ เจ้า โอ้ มันหลุดออกนี่บ่ ปลาขาวหั่นนี่ เอ้า ทันบ่
ไปเสยเลย
เอาเลยแม่เว้ย
ไปแล้ว
ลวงไปพุ่นอีก เนี่ย นี่ลวงไปเสยอยู่ ไปซะ
เอาปล่อย ปล่อย ปล่อย เอาแต้มใหม่ เอาบ่าวขุนเก่ากันครับทางนี้ บ่ได้เบิ่งเลย ลอยเอาแล้วบ่าวขุนทางนี้
โอ้ย
<laughs> เติมกัน เติมกัน น้อยก็เติมกัน เฮ็ดจั่งใด๋ซั่นน่ะ ปลาใหญ่บ่เข้ามากิน <laughs> ปลาน้อยเหมือนเดิมครับพี่น้อง เบิ่งสรุปของบ่าวเปรี้ยวครับพี่น้อง อุ้ย บ่ธรรมดาตัวนี้ ปลาสูดตัวหนึ่งครับ ปลาขาวนับบ่ได้ครับ ปลานิลอีกหนึ่งตัว โอ้ หมานอยู่ครับพี่น้อง เพิ่นมาหว่างบ่ายๆ นี่พี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งของบ่าวขุนพี่น้อง ทีมงานนี่แหละครับ ค่ำแล้วพี่น้อง เริ่มเก็บเบ็ดแล้วครับ โอ้ย สวดๆ กันพี่น้อง บ่ธรรมดาคือกันครับ โอ้ย เป็นลาบเหนียวพี่น้อง ปลาขาวอยู่ตัวงามครับ ไปครับพี่น้อง ทีมงานเริ่มเก็บอุปกรณ์แล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้อง มาลุ้นปลาใหญ่มื้อนี้ บ่เข้าครับ มีแต่ปลาขาวให้พี่น้องเบิ่งครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับผม ร่ำๆ รวยๆ ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ